สวัสดี
วันนี้เราก็ได้มาเล่นใน map ใหม่ครับ ชื่อ map เออเออ map อะไรอะวัน ลืม
เออ
เออ
เอช อาร์ จี บี แล้วกัน
เออ อาร์ จี บี ก็ <laughs> มาครั้งนี้เราจะมาเล่นกับตะวัน ตะวันสุดหล่อนะครับ มา มาเลยสุดหล่อ <laughs>
สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน
ใช่ เพราะตอนนั้นเราเกลียดเจ้าเป็ด ตอนนั้นเราเคยมาเล่นกันครั้งแรกนะครับ คือเราก็ผ่านไปได้หลายด่านอยู่นะ ไปถึงเลเวลสองก็ตุยแล้ว เพราะโดนวิลล่าของนักขี่ม้า
นักขี่ม้า
อีกแล้วเหรอ ทำไมทั้งสองด่านมาถึงมีแบบนี้
มันก็ปกตินะนาวา อันนี้ไม่มีปีศาจเดินทั่วได้เลย
โอ้ย อันนี้เจ็ดร้อยวัน มามามาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอ่า เอาไป มีของไหม มีของดีไหมอ่ะ นี่เปิดเลย เปิดหมดไม่สน ไม่สนว่ามันมีแต่ของของใครอ่ะ จะของของใครเอาหมด เอ้ย เจอกัน โอ้สามพันวันสามพัน สามพันเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวันจะเอาหนีดิ อุ้ยอุ้ยของดี อุ้ยสองพันเลยสองพัน สองพันสองพัน
ไม้กายสิทธิ์ด้วยตรงนั้นไม้กายสิทธิ์
เออ เฮร์รี่พอตเตอร์ เอ้ย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้
อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันวันหนึ่งพันหนึ่งพัน ดูดิ ข้างบนนี้มีอะไรไหมเฮ้ยวันมีของมีของ มีของอยู่ห้องนี้มีของอยู่ห้องนี้ โอ้ล้ำค่ามากเลย อ่ะ วัน เอ็งชนมันอ่ะ เออหยิบดีมาก นี่หนังสือเดธโน้ต เอาเดธโน้ตมาด้วย
หมื่นกว่าแล้วตอนนี้ได้หมื่นกว่าแล้ว
อ้าว อ้าว แตกเลย กดผิด เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ ด่วน ห้องนี้ ของหมดแล้วกลับกลับ อัน เอ้ย เหมือนเราจะหลงทางป่ะน่ะ เออ หยิบ วัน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 เก้าร้อยเก้าร้อย ห้องนี้หมดแล้ว ให้มันขยันหมดไวจังเลย อุตส่าห์ยังปล้นไม่ได้เยอะเลย ห้องนี้ก็ของน้อยชิบเป๋งเลย นี่กระโดดข้ามโชว์เลย เห็นจะได้เห็นฝีมือเอเลี่ยนสักหน่อย เอเลี่ยนนาวา ขอถามหน่อยว่าเราเป็นเอเลี่ยนอะไรอะวัน โอ้ อุ้ย อุ้ยแปดพันวัน อุ้ย
นาวคือ alien species
ฮะ
นาวาคือ alien species
แล้วเองก็มาหาเราหน่อยเร็วๆแปดพันแปดพันหวานอย่าหนีโหแปดพันกล่องเบลเลอร์เลย เอ็งอยู่เอ็งอยู่ตรงนั้นแหละ
มันติดไม่ได้อ่ะไปแล้ว
อ่ะติดไม่ได้เหรอ
เนี่ยเงินมันไม่ขึ้นนะ
อ่ะไม่เป็นไร เอ็งก็ถือเอาไปเก็บก่อนเลย หนังสือเดทโน้ตหนึ่งอัน ขอดูก่อนว่าในห้องนี้มีของดีไหม ไม้กายสิทธิ์ แฮร์รี่พอตเตอร์ อีกห้องห้องนี้ โอ้ แจกันสุดล้ำค่าของฉัน ไปเลยครับ วิ่งไปเลย วันอยู่ไหน เราต้องค่อยๆถือ อ่า เดี๋ยวเราเอาวางก่อน เดี๋ยวเราเอาวางก่อน ส่วนกล่องนี้ อ้าว แตกละ แตกไม่เป็นไร
หาใหม่ได้
ใช่ แต่ว่ามันหายากมาก ห้องนี้ไม่มีแล้ว เนี่ยของเก้าร้อยเฮ้ย เออหนึ่งพันมาหนึ่งพันหนึ่งพันไม้กายสิทธิ์เออยัดใส่ไปก่อน ตอนนี้ตังเท่าไหร่แล้ววัน
เออหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันแล้ว
โหหนึ่งหมื่นห้าพันเอาให้สองหมื่นเราจะได้ซื้อค้อน วันวันวันอึสเรียบร้อย ติดเรียบร้อยเอ้ยหนึ่งพันเลยหนึ่งพันหนึ่งพันน้ำมนต์โอเค แค่นี้แหละก็หมดแล้วเราปล้นมาหมดเลยเอ้ยวิ่งเลยครับ วิ่งด่วนหาด่วนมีอะไรอีกไหมข้างบนนี้ไม่มีแล้วโอ้โหห้องฝั่งนี้ใหญ่ใหญ่อ้าวยังมีของนี่นาเจ็ดร้อยบาทแต่วันเอาไปอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเราวิ่งดูทั่วห้องนี้ก่อนโอเคแค่นี้แหละก็หมดละ ลูกกระตาเอ้ยลูกกระตาลูกกระตา ค่อยๆเดิน เอิม เออตรงนั้นอะไร เมื่อกี้มันตาแดงๆอ่ะวันไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
มาเร็ว
วิ่งมาอยู่ เออ เออ เอานี้ไปด้วย อ่ะ เอาครบละ ไป เอานี้ไปด้วยก็ได้ <laughs>
ๆอายุว่าทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาไปใส่ที่เดิม
ไม่ วันกำลังจะไปแล้วนะเดี๋ยวเองตุย สิบเจ็ดสิบสี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ อ้า ชนกันจนแตกเลย อุ้ยตอนนี้เราได้มาร้านค้ากันแล้วนะทุกคน อันนี้อัปเกรดด่วนตังเรามีอยู่หนึ่งพัน โอ้แต่เราไม่มีตังพอเยอะพอที่จะซื้อ ซื้อเลือดไปดีไหม หรือว่าจะเอาอัปเกรดดีอ่ะ อือหือ แข็งแรงเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ แข็งแรงระดับหนึ่ง เร่งจะกดซื้อทำไมอ่ะ
นี่ทำไม นี่ของเรา
<laughs> แล้วอันเนี้ย <laughs> อ่าแค่ เดี๋ยววันเราหาอะไรก่อนหา หาเลือดแล้วปะ อ่ะเอาสิ่งนี้ไปด้วยแครอท เอาแครอทไหม วัน ไป แล้วไปเลย มามามาก่อน damage ยี่สิบเลยอันนี้วัน ปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วมันแล้วมันใช้ยังไง ยอดเหลือ อะ เรียบร้อย โอ้โห เลเวลสองวิลล่าของนักขี่ม้าอีกแล้ว ที่นี่เราจะต้อง ระวังเป็ดหน่อยนะ เป็ดเนี่ยแหละตัวอันตราย อ่ะ อ้าว แล้วก็ตอนแรกเราคิดว่าเองถือตุ๊กตามาแต่ที่ไหนได้มันคือ สัตว์ประหลาด ถ้าเจอปุ๊บวิ่งเลยนะวัน ไม่ต้องสนใจรถ เงียบไว้ด้วย อือ โอ้ ของดีเอ้ย วันห้องนี้ของดีเพียบเลย อ่า อือ อือ ใส่อีก โอ้ my god วู้ อ้าว วันอย่าขยันทำของตกดีเดี๋ยว เดี๋ยวเป็ดมันก็ได้ยินหรอก ไม้กายสิทธิ์
อย่าทำเสียงดังเป็ดมันจะได้ยินโอ้โหมาพูดแบบนี้เองอ่ะ เป็นหมดเลย
โอเค อู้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  ไอหยอกเล่น <laughs> โอ้ หนังสือเดทโนตวัน ห้องนี้ไม่มีเจ้าเป็ดนะ โอเคก็ปลอดภัย ตอนนี้ตังมีเท่าไหร่แล้ววัน
หมื่น หมื่นกว่า
หมื่นกว่าเหรอ
อ่ะ
โอ้ไม่อะไรก็ต้องเงียบๆไว้เหรอ
น่ากลัววิ่งหนีหมดแล้ว
เอ้า วัน ของเงิน
เรากลัว
ไม่ต้องกลัว อย่าเป็นลูกผู้ชายขี้กระตึกดิ
มันน่ากลัวเกินอะ
เรายังไม่กลัวเลย
นาวารอดไหม
รอด เกือบตายไปแล้ว
เป็นไงล่ะดีนะเราขี้กลัวไม่งั้นนะไม่งั้นเราโดนแบบนาวาแน่
ไม่ใช่เป็ดนะ อุ๊ยมาละ
ใช่
มันมาละ มาช่วยเข็นรถด้วยดิ
เราไม่เอาแล้ว
โอ้โห อึส
ตัวอยู่ไหน
อยู่นี่วัน หมอบก่อนหมอบมาหมอบก่อน
เฮ้ยไอ้สัตว์ประหลาดมานี่ดิไอ้
โอ้โห
แบบ
มันกลัว
อืมมัน มันจะมาไหม
ไปเลยไปเลย
ไปไปไปช่วย เข็นเอ้า ผิดทาง ทาง อึดตึดตึด ไปไปถอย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  หนึ่งหมื่นเองอะวัน ต้องการอีกสี่พัน อ่ะหิวเลือดหน่อยหิว หิวเลือด แอะ แอะ ไม่นะ ไม่ ทำไมเราตุย อ้าว อ้าว หวัดดี หวัดดีวัน วันหัวเหลืองอ้าวเอาหัวเราเอง ไม่ทุกคนเราเผลอทำผ่านเราคิดว่าอันนี้มันเป็นที่จุบได้เออทุกคนเวลาก็ต้องขอกลับตัวเราไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับตูลูกัสเกมมันด้วยนะครับคือครั้งนี้เราไปได้ถึงเลเวลสองเองงั้นเราก็ต้องขอกลับตัวเราไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย